ก็สวัสดีครับผม นี่ก็รับเข้าอีกหนึ่งคัน ก็เป็นงานยกเกียร์เปลี่ยนชุดคลัตช์ ครับ โตโยต้า โก้ เมื่อวานดีแม็กวันนี้รีโว นี่รอรับได้เลยนะครับ เกียร์ลงไปแล้วที่เรียบร้อย นี่ก็เป็นชุด ลูกปืนกดหวี พ่นล้างให้ใหม่ มีแต่ เศษผ้าคลัตช์
ซ้ายขวา เออเกียร์ไปพี่อีกวัน
บ่เหลือ
มันเหลือ
ฮะเกียร์ปะ ทั้งหมดคักอะ หนักกว่าขั้นนั้นอีกบ่เหลือเลย อืม ผมจริงๆเป็นหอยปะ ดูเลยครับดูหวีเป็นรอยเลย เจียอีกแล้วนี่ เอาแต่เจียไฟวิ่นอีกนี่เป็นร่องอะไร เลย เป็นรอยแล้ว เจียไฟวิ่น เอ้ยหมดเยอะเลย ใช้ยังคุ้มเลยครับ นี่นะ ดูโดนหมด หมดย้ำผ้าคลัตช์นะ ไม่เหลือเลยผ้าคลัตช์นะครับ ครับอะไหล่มาแล้วครับผม หวีคลัตช์ผ้าคลัตช์ แล้วก็ไฟวีนก็เจียเรียบร้อยใส่แล้วมั้งไฟวีน ก็ลูกปืนกด ก็ครบแล้วครับผมก็เป็นงาน ไอซิ ครับ นี่เลย โอ้หวีใหญ่มากครับแล้วก็ผ้า ครับ ของใหม่ โอเควางประกอบ เนี่ยก็เป็นลูกปืนกดแล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์ มุนมุนเขา มุนเขาไป อ่า เจ๋ว เย่ เรียบร้อยครับผม รีโว ครับผมเสร็จเรียบร้อยก็ไปลองมาก็ปกติแล้วครับ ก็พร้อมส่งงานครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับ